นี่มาเร็วเก๊ของวันมาเออ
อ่าเด็กชอบเลย มันไปนั่งทางนู้น
มันนั่งตรงนี้เออแกะของขวัญแกะของขวัญ แกะอะไรดีว่าบ้านอื่นส่งอะไรมามาหาไม่มีนั่นน่ะเบอร์ มีแมวมีอะไรเดียว เนี่ยอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองชี้เลยชี้ ชี้เลยชี้เลยเอาชี้ไม่ตัดไม่ได้ตัดไม่ ลองมือลองมือเอา ไหนอ่ะ อย่าไปเล่นโทรศัพท์เอ๊ะเอานี่ต้องลงโอ้โห
โอ้
ของเต็มเลย เปิดอะไรวะโอ้โห โอ้โหนี่อะไรนี่โอ้เลยแต่เขาเขามาให้อะไรวะ โอ้เดียเจ๊ก็โอ้นี่นักจังอะไรวะ นักนักเบอร์
พอหนักไอ้นั่นเลย
ฮะ
ฮ่า
อะไรวะฮะนี่เดี๋ยวอันนี้แกไม่ออกของน้อง จีเขาไปบางกอกนี่นะคะ Dear Jacob welcome to Thailand เนี่ยมัน
นอนแล้วนะมุ้งไหมที่นอน
หมอน ก๊อฟก๊อฟนี่ นี่เจคอบดู
ฮ่า
ไอ้ยา
ฮ่าฮ่า
ฮะ
ฮ่า
ลูกชอบคิ้วไหม คิ้วที่ลูกชอบไงนี่ไงหมอนที่ลูกที่ลูกที่เมืองที่อเมริกา โอ้ยเหมือนกันเลยกับที่อเมริกา
ยิ้ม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 
เจาะไม้เหรอฮะเจาะไม้นี่นู้นเลยปิ้ว อ๋อ
โอ้ยนอนเลยนอนเลยเอ้ยนอนเลยนอนเลย
เจ้ากิ้วจังเลยน่ารักฮะ
Nine.
นอนเอานอนเลยนอนเลยนอนนี่นอนนอน นอนกับคุกกี้เลย
Cookie.
เนี่ยเนี่ยคุกกี้นอนเลยนอนเลยไอ้เจ้ากิ้ว
นอนต่อปากว่ายายนอนไหนนั่นโอ้
แต่ดีนะพี่วินว่าแบบแววมาโชคดีอะ ไม่ร้อนเท่าไหร่ดีอะ
เนี่ย เอ้ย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 ดีใจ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 
ว่าว่าดูทำมองเราทำไม
Tokyo.
เจ้ากิ้วเรื่องนั้นน่ะภาษาไทยว่าไอ้เจ้ากิ้ว โอ้โอ้โอ้
โอ้รวมปากชุบเลยปากชุบนอนหลาแต่ปากชุบลำบากเยี่ยมหรอก้
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะโอ มีเลยเราเห็นแล้ว
เดี๋ยวชุบมอนนะเดี๋ยวชุบมอน
มีเลยฮาร์ดก็ติดไม้สวยนี่
Welcome.
น่ารักไหมลูก น่ารักไหมอ๋อแกะเปลือกเดี๋ยวแลแกะเดี๋ยวแกคิดเบอร์เดี๋ยวนอนนอนเอานอนนอนนอนเร็วนอนแบบนี้นอนแบบนี้อ่าฮะ แกะอยากจังเลยนะวันแกะ
เนี่ย เนี่ย
ครับ อือฮึนอนเนี่ยโอ้
เนี่ยอะไรนักนักอะ
นุ่ม นุ่มโอ้อะไรจ้ะ
Nine.
นายนายจังหวะกุดนายฟันดีไหมเต้าแล้ว นายนาย ปิดบอบอ นู่นน่ะวันแกแกไม่ออกเบอร์ ขออนุญาตฉีกนะคะบังเอิญ นี่เอามาหนึ่งก่อนนะอันนี้นะคะอีกหนึ่งชิ้นนะ เก็บได้ค่ะ นอยนาย นายนายอุ้ยมีอะไรอืม โอ้ อะไรเนี่ย อืม ในข้อหนึ่งอยากดึงแค่นี้ โอ้นั่งชื่อนั่งชื่อเต็มเลย โอ้นั่งชื่อ หนังสือ โอ้หนังสือเต็มเลยของครับว้าวนี่โอ้มีรถไฟด้วยปุ้นปุ้น รถไฟ โอ้หนังสือนี่พอได้อ่านเลยนี่อืม หนังสือเต็มรถเลย
ว่องชอบเป้นะเสีย
มัน เรารู้กันเหรอ
แกออกแล้วไหมนะวะ ไม่ว่าอะไรนี่วะนี่ อันนี้อะไรวะหลังนี่แม่แกะแล้วนะ
ไล่ฉันนะวันนะ
อืม
มัน
เออตั้งใจว่ามา อ้า จุดช่วยโอ้โห
โอ้ชุดด้วยดูดูชุดชุดชุด
ว้าว
โอ้โห
ชุดชุด
ฮะ นี่นะ เจคอบ
ไอ้อันนี้น่ารักกว่าแววเอ้ย
เออไอ้นั่นมันจบกันแน่ ไอ้นั้นเนื้อน้ำปัง ชุดนะคะเต็มหมดเลยเปิดสมัยโอ้โหเปิดจากนอกจางตั้งอันนี้นะ
เอาดึงอย่าง
เจคอบ
โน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 
มา มา
นี่
โน
นี่
อะไรวะนะ
เจคอบ เจคอบ
ขนมปังเหรอพี่วี
อ้าว เจคอบตั้ง เจคอบอ๋อ ดีใจนอนแล้วนะ
นอนบายต่อกันโอ้นอนบายต่อกัน
กล้องชอบมันแหละที่บ้านมีอันอย่างละอันที่บ้านเหมือนที่บ้านเลย
อ๋อ
โอ้ทำนะ โอ้
ตำหน้าตำหน้ามันบอกใหญ่วันนะใหญ่วันนะใหญ่วัน ใหญ่วัน
ชอบไหมชอบ
ว่าไม่ไปไหนแล้ว
happy happy มากเลย
ดีใจอ่ะ
happy มาก
วันนี้แม่
ขอบคุณป้าเอิญมากๆนะคะมาเลย